สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ครูเอี้ยงจะพาทุกคนไปดูวิธีการปั๊มกระดุมผ้ากันนะคะ ซึ่งร้านแอร์อุปกรณ์ตัดเย็บอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ รับปั๊มกระดุมผ้าราคาก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของกระดุมแบบนี้นะคะ นี่คือป้ายราคาและตัวอย่างกระดุมผ้าที่ทางร้านเขาติดไว้ให้ลูกค้าได้ดูและเลือกขนาดนะคะ ค่ะ ลูกค้าก็จะต้องเตรียมผ้ามาเองนะคะ ราคานี้รวมค่าอะไหล่เรียบร้อยแล้วนะ นี่คืออะไหล่นะคะสำหรับการปั๊มกระดุมนะคะ ก็จะมีอยู่สองส่วน นี่คือส่วนด้านในนะคะ ส่วนที่เป็นผ้าแบบนี้คือส่วนด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นนูนนะ ค่ะ วันนี้โชคดีมากเลยนะคะ มีลูกค้ามารอปั๊มกระดุมพอดีเลยค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาดูวิธีการปั๊มกระดุมผ้าจากทางร้านกันเลยนะคะ นี่คือตัวอย่างที่สำเร็จแล้วนะคะ กระดุมผ้าสีน้ำเงินนะคะ ค่ะ ในส่วนตัวบล็อกนะคะ คือขนาดกระดุมที่ลูกค้าเลือกนะคะ และก็จะต้องตัดผ้าเป็นรูปวงกลมค่ะ ส่วนผ้าสีขาวสี่เหลี่ยมชิ้นเล็กที่ตัดไว้นะคะ คือจะนำไว้รองอ่าตัวอะไหล่กระดุมนะคะ ค่ะ เวลาเรานำผ้าลงบล็อกนะคะ ให้นำด้านถูกลงนะ ให้ใส่อะไหล่ตัวด้านในนะคะ ทุกคนค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วใช้มืออ่ากดผ้าลงไปนะคะ ค่ะ ในส่วนตัวบล็อกอีกตัวหนึ่งนะคะ เราจะใส่อะไหล่ด้านนูนนะคะ หรืออะไหล่ตัวด้านนอกเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วนำมาประกบกันนะคะ ค่ะ และก็ทำการกดปั๊มกระดุมได้เลยนะคะ โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ หน้าตาที่เราปั๊มกระดุมผ้าก็ออกมาเป็นแบบนี้สำเร็จแล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ และก็ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นการตัดเย็บเสื้อผ้าจะเป็นเรื่องง่ายนะคะ แค่เรานำเศษผ้านะคะ และให้ร้านปั๊มกระดุมแค่นี้เองเราก็จะได้เสื้อและกระดุมที่แมทกันนะคะ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากครูเอี้ยงณท่าตอนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย